รถที่คุณเห็นอยู่นี้นะครับก็คือรถปิกอัพนะครับ MG Extender รุ่นใหม่ Minor Change ครับรุ่นนี้ครับมีการปรับปรุงนะครับในเรื่องของดีไซน์แล้วก็มีการ set up ในเรื่องบางเรื่องรวมถึงฟีเจอร์แล้วก็มีความโดดเด่นในเรื่องของดีไซน์ต่างๆรอบคันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในเรื่องของดีไซน์ข้อดีข้อเสียนะครับที่เราอยากจะแนะนำเพื่อคุณจะได้เป็นข้อพิจารณาในการตัดสินใจซื้อรถรุ่นนี้ไว้ใช้ครับ เริ่มที่อันแรกครับรูปลักษณ์ด้านนอก ก็ในส่วนของกระจังนะครับ ดีไซน์ใหญ่ขึ้นครับความสวยงามมากมาถึงด้านนี้ครับก็คือด้านไฟตัดหมอกครับอันนี้นะครับก็เรียกว่าไฟหรี่นะอยู่ในนี้เสร็จสรรพเลยก็มีความสวยงามดีไซน์ใหญ่โตครับแล้วก็ให้มุมมองความปลอดภัยที่มากขึ้น มาดูในส่วนของล้อครับอันนี้ก็เป็นลายใหม่ได้เช่นกันครับ ขนาดล้ออลลอย18 นิ้ว แล้วก็มาในส่วนนี้ครับบ่งบอกให้รู้ครับว่ารถคันนี้ฉลาดครับก็คือ iSmart นั่นเองในนี้นะครับในรถคันนี้ก็จะมีฟังก์ชันเดี๋ยวเราจะพาไปดูครับมีฟังก์ชันหรือมีตัวฟีเจอร์อะไรบ้าง ในเรื่องจุดเด่นและจุดขายของตัว MG Extender นะครับแล้วก็มีใน MG ทุกรุ่นด้วยเช่นกันนะครับก็คือเรื่องของระบบความปลอดภัยครับ เนี่ยครับท่านจะเห็นไหมครับว่ามันจะได้ยินเสียงติ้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 งอันนี้นะครับก็คือสัญญาณเตือนนะครับก็เป็นระบบหนึ่งก็คือเนี่ยครับท่านจะเห็นไหมครับให้รถอยู่ในเส้นทางถ้าเกิดรถออกนอกเส้นทางปุ๊บเนี่ยก็จะดังเป็นเสียงแล้วก็จะมีรูปของตัว รถที่อยู่แนวนอนตรงกลางจอเนี่ยโชว์ให้เห็น ฮัลโหล MG เปิดแอร์ นะครับเป็นขับเคลื่อน4ล้อนะครับสามารถที่จะปรับระบบได้นะครับโดย Shift on the fly ครับแค่หมุนเท่านั้นเองจะขับเคลื่อน2ล้อ4 wheel แบบ high หรือจะเป็น4 wheel แบบ low ก็มีนะครับ แน่นอนครับในเรื่องของดีไซน์ MG ทุกรุ่นครับจะออกแบบภายใต้คอนเซปต์ก็คือ Biz Dynamic ครับที่รวมเอาจุดเด่นในเรื่องของดีไซน์ความปลอดภัยอรรถประโยชน์ต่างๆไว้ใน body เดียวกันเลย ด้านท้ายครับเรียกว่าออกแบบสะดุดตามากครับเราตลอดทางที่เราขับขี่มาก็จะมีหลายคนครับมาดูแม้กระทั่งเราจอดครับหลายคนก็มาพิจารณาดูเขาบอกโอ้ด้านท้ายนี่สวยครับโดยเฉพาะในส่วนของโลโก้แล้วก็ไฟท้าย แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นครับก็คือกล้องถอยหลังครับอันนี้ก็จะทำความสัมพันธ์กับจอด้านหน้า ทำให้เราเนี่ยกะระยะได้เพราะมีเส้นกะระยะการถอยเพิ่มความปลอดภัยในการถอยหลังเข้าจอดครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ครับเป็นดีเซลครับ ขนาด 2.0 ลิตร ก็ให้สมรรถนะพลังม้าก็คือ 161 แรงม้า แล้วก็จะเรียกรอบมาใช้งานได้ตั้งแต่ 1,500 รอบถึง 4,000 กว่า 500 รอบต่อนาที ช่วงล่างของ MG ครับเรียกว่าแกร่งแล้วก็แข็งแรงแล้วก็ทนทานครับ โดยเฉพาะการทำงานร่วมกับระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด แล้วก็รวมถึงระบบการขับเคลื่อนแบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับตัวนี้ก็ให้การบุกตะลุยไม่แพ้แบรนด์อื่นเลยนะครับ ถือว่าใช้งานได้เป็นอย่างดีครับ ครับเป็นไงครับความกว้างขวางของรถคันนี้ครับถือว่าเป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งตั้งแต่เราเล่ามานะครับจุดดีจุดเด่นจุดด้อยเราเชื่อว่าในคำตอบต่างๆที่เราให้คุณเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่กำลังมองหารถยนต์ปิกอัพรุ่นใหม่ไปใช้งานสักคันในดีไซน์สวยๆนะครับแต่ไม่ได้หวังพึ่งในเรื่องของความดังของแบรนด์ก็จะหันมามอง MG Extender รุ่นนี้ได้เช่นกันครับแต่อย่างไรก็ตามครับอย่าลืมนะฮะเป็นกำลังใจให้เราเล็กๆน้อยๆครับแค่กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามเรานะครับที่ Facebook Fanpage ดั้นด้นไปรวมถึง YouTube Channel ดั้นด้นไปด้วยครับ